ราหุลตฺเถรคาถา อุภะเยเนวะ สัมปันโน ราหุละภัทโทติมังวิทูยัญจัมหิปุตโตพุทธัสสะยัญจะธัมเมสุจักขุมายัญจะเมอาสวาขีนายัญจะนัตถิปุนัพภโว อะระหาทักขิเณยโยมหิเตวิชโชอมตัตถโส กามันธาชารปัจฉันนาตัณหาชาทันนชาทิตาปมัตตพันธุนาภัทธา มัจฉาวะกุมินามุเข ตังกามังอหมุชิตวาเชตวามารัสพันธนังสมุลังตัณหามัปพุยหาสีติภูโตสมินิพุโตติ ราหุลเถรคาถาภาษิตของพระราหุลเถระ พระราหุลเถระได้กล่าวสี่คาถาไว้ดังนี้ว่าชนทั้งหลายรู้จักเราว่าพระราหุลผู้เจริญเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติสองประการนั่นเองคือเพราะเหตุที่เราเป็นโอรสของพระพุทธเจ้าหนึ่งและมีดวงตาเห็นธรรมทั้งหลายหนึ่ง อันหนึ่งเพราะอาสวะของเราหมดสิ้นแล้วและเพราะไม่มีการเกิดอีกเราจึงเป็นพระอรหันต์ผู้ควรแก่ทักษิณาบรรลุวิชาสามเห็นอมตะธรรม สัตว์ทั้งหลายเป็นดั่งคนตาบอดเพราะไม่เห็นโทษในกามถูกข่ายคือตัณหารัดรึงไว้แน่นถูกเครื่องปรุงมังคือตัณหาปกคลุมไว้ถูกมารผูกไว้ด้วยเครื่องผูกคือความประมาทเหมือนปลาในข้องเราถอนกามนั้นขึ้นได้แล้วตัดเครื่องผูกมารได้แล้วถอนตัณหาพร้อมทั้งรากคืออวิชชาได้แล้วจึงเป็นผู้เย็นดับสนิทแล้วด้วยสอุปาทิเสสนิพพาน ไป